พระพุทธเจ้าทรงห้ามสิ่งที่เป็นโทษจริงๆ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ ห้ามไม่ให้ประพฤติผิดในกาม เล่นชู้ จากผัวจากเมีย ห้ามไม่ให้พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าเมาสุรา กัญชายาฝิ่น เฮโรอีน หมู่นี้เราได้ล่วงเกินหรือเปล่า ข้อห้าม5ประการนี้เป็นหน้าที่ของเราชาวพุทธจึงพึงพิจารณาตัวเอง อย่าไปเมินเฉยนะ ถ้าไปเมินเฉยไม่พิจารณาถึงข้อห้ามเหล่านี้แล้ว ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนามีจุดประสงค์ที่จะสอนให้คนละความชั่ว ละบาปกรรม เพราะบาปกรรมความชั่วเหล่านี้มันนำบุคคลผู้กระทำให้ไปเกิดในที่ทุกข์ยากที่ลำบาก และในเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว คนทุกคนไม่ต้องการความทุกข์ ขอให้พิจารณาดูตัวเองให้ดี ถามตนเองดูว่าเราต้องการความทุกข์ไหม ทุกคนจะต้องตอบตัวเองว่าไม่ต้องการเลย คือต้องการอะไร ต้องการความสุข ความประสงค์นี้เหมือนกันหมดในโลก ต่างแต่ว่าการแสวงหาความสุขนั้นมันแตกต่างกัน ผู้มีความรู้ความเห็นอย่างไรว่าจะเป็นทางแห่งความสุขมันก็ทำไป เช่นดื่มสุราเมาสุราอย่างนี้ บางคนก็ถือว่ามันสุขมันสนุกสนานดี เมื่อเห็นว่ามันเป็นที่สนุกสนานดี มันเป็นสุขดี มันก็ดื่มไปแล้ว ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นบาป มันจะเป็นบาปอะไร มันสนุกสนานดี ดื่มแล้วเราก็ไม่ได้ไปด่าพ่อด่าแม่ใคร ไม่ได้ไปทุบไปตีใคร จริงอยู่ บางคนไม่ทุบไม่ตีใคร แต่บางคนมันทุบมันตีเขาสิ มันด่าพ่อล่อแม่ สุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีน เป็นของให้โทษทั้งนั้น ไม่ใช่ให้โทษแต่ไปทุบตีด่าว่าคนอื่นเท่านั้น ให้โทษแก่ร่างกายของตนเองนี่แหละ ทำให้เกิดโรคภัยอันร้ายแรงเบียดเบียน หาความสุขสบายไม่ได้ หมอก็รักษาไม่ได้ เช่น เกิดโรคมะเร็ง เกิดโรคตับโรคปอด โรคเบาหวาน โรคเอดส์ อะไรหมู่นี้ หมอช่วยไม่ได้ ผู้ประพฤติผิดในกาม หรือผู้ไม่สำรวมในกาม ก็ประพฤติสัมสอนไปทั่ว ไม่เลือกไม่เร้นอะไรเลย ครั้นเกิดโรคเอดส์ขึ้นแล้วก็ไม่มียามีแต่ตายลูกเดียวแล้วอย่างนี้ทำไมไม่พิจารณาดูล่ะชาวพุทธทั้งหลาย พระพุทธเจ้าห้ามไว้แล้วมันมีโทษจริงๆนี่มันเป็นอย่างนี้ เมื่อได้พิจารณาให้ละเอียดละออจริงๆมันก็เว้นได้แหละ มันเห็นว่าเป็นโทษไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างนี้มันก็เว้นได้การบำเพ็ญประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่นนั้นได้ชื่อว่าเป็นการสั่งสมบุญสั่งสมกุศลให้เจริญงอกงามขึ้นในตน เมื่อทำความดีไปจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วนั่นถึงจะได้ยุติจากการเกิดแก่เจ็บตาย จุดหมายปลายทางของชีวิตอันบุคคลผู้มัวเมาประมาทแล้วก็ย่อมทนทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏฏะสงสารต้องไปตกนรกหมกไหม้ต้องไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ผู้ประมาทนี้หมายถึงคนทำความชั่วใส่ตัวเอง เมื่อทำความชั่วใส่ตัวเองแล้วถึงไม่ปรารถนาความทุกข์มันก็ต้องได้แน่นอนมันเป็นอย่างนั้น พูดง่ายๆว่าความชั่วนี่แหละทำให้คนเราวนเวียนเกิดตายไม่รู้จักจบจบลงไม่ได้ ถ้าหากว่าบุคคลใดมารู้ตัวอย่างนี้แล้วคิดละความชั่วออกจากกาย วาจาใจให้มันหมดไปซะ แล้วตั้งหน้าทำแต่ความดีเรื่อยไป การที่จะมาวกเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกอันนี้มันเป็นไปไม่ได้ บุญกุศลความดีจะส่งชีวิตจิตใจของคนเราให้สูงขึ้นไปโดยลำดับมันเป็นอย่างนั้น บางคนเกิดมาไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหากว่ามีน้อยเต็มที ไม่เคยทำความชั่วห้าอย่างนี้เลยผู้ที่เป็นเช่นนั้นแสดงว่าผู้นั้นแต่ชาติก่อนก็เคยตั้งเจตนางดเว้นมาแล้วจากกรรมชั่วเหล่านั้นอบรมจิตใจจนติดนิสัยจนเป็นผู้มีเมตตากรุณามากอยู่ในจิตใจเลยเป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามมาจนถึงชาติปัจจุบัน ก็เลยทำแต่ความดีเรื่อยๆไปแล้วก็ไปเกิดที่ดีๆด้วย บุญกุศลหากมันส่งผลให้ไปเกิดในที่ตระกูลมีศีลมีธรรมก็พลอยได้บำเพ็ญบุญกุศลไปเต็มความปรารถนา มันหากพร้อมทุกอย่างถ้าบุญตกแต่งให้แล้ว อาศัยขันธ์ห้าทำความดี มันยึดมั่นอยู่ในโลกนี้ด้วยความยินดีด้วยความยินร้ายด้วยความเสียใจด้วยความเศร้าโศก มันยึดไว้ด้วยอาการดังกล่าวมานี้เรียกว่ามันเป็นทุกข์ ถ้าเพียงแค่ว่ายึดขันธ์ห้านี้ไว้เพื่อฝึกตนเพื่อบำเพ็ญบุญกุศลเพื่อชำระกิเลสตัณหาอันนี้ให้น้อยเบาบางหรือหมดไปสิ้นไป ถ้ามันยึดถือแบบนี้มันก็ไม่มีภัยเท่าไหร่นัก เหมือนอย่างบุคคลนั่งเรือรับจ้างจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นในความรู้สึกนั้นไม่ได้ถือว่าเรือนี้เป็นของเรา เราจ้างเขาขี่ไปจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งนู้นเท่านั้นเอง พอขึ้นเรือแล้วก็แล้วไปไม่ได้ห่วงใยอะไรในเรือนั้นเลย ข้ออุปมานี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ เราอาศัยขันธ์ห้านี้ประกอบคุณงามความดีต่างๆตั้งแต่อย่างต่ำจนถึงอย่างสูงก็เพราะเราได้อาศัยขันธ์ห้านี้เอง ถ้าไม่มีขันธ์ห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์นี้ทำคุณงามความดีอะไรก็ไม่ได้ เหมือนอย่างสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นกันอยู่นี้เกิดร่วมโลกกันอยู่นี่แหละมันก็ทำความดีอะไรไม่ได้เลยลองเทียบกันดูแล้วมันก็มีจิตวิญญาณเหมือนกันแต่จิตนั้นหากไม่มีความรู้ความฉลาดอะไร ท่านเรียกว่าสัตว์ที่เจริญทางขวางไม่มีสติไม่มีปัญญาอะไร สัตว์ที่เจริญทางตั้งเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญา ดังนั้นให้ภาคภูมิใจที่ตนได้ขันธ์ห้าอันเป็นมนุษย์นี้มา ด้วยอำนาจบุญกุศลแต่หนหลังมาตกแต่งให้